สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่อง TheGangVariety นะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตในส่วนของกองบุญ10 บาท สร้างท้าวเวสสุวรรณที่วัด หนองนกยูง ตำบลตลุกดู่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ เราบอกบุญกันไป กี่วันแล้วเนาะ น่าจะ 10 วันได้แล้วมั้ย
กว่าแล้วมั้ง
ไม่แน่ใจ
นะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมกันทำบุญแล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย 3 วันแรก
100,000 บาท
ทะลุแสนบาทก็ คนตัวลุยแก <laughs> พูดถึงเรื่องนี้ก็คือแบบ ใจจริงอ่ะเราไม่ได้คิดว่า
จะเร็ว
จะประสบผลสำเร็จแล้วก็จะเร็วตอนแรกยังคุยกับพระอาจารย์ว่า
เออ
น่าจะสักเดือน2 เดือนแหละเนาะกว่ายอดมันจะ พอดีกับที่จะสร้างอย่างที่อาจารย์ท่านบอกไว้ว่า 50,000 บาท แต่ 50,000 เนี่ยไม่ได้รวมงานบวงสรวง
ใช่ค่ะ
แต่ณตอนนี้ยอดที่เข้ามา เสร็จไปถึงบวงสรวงแน่นอนนะครับเราก็มาอัปเดตนะครับว่า พระอาจารย์ได้ สั่งทาง โรงปั้น เรียบร้อยแล้ว สั่งปั้นเรียบร้อยแล้วก็มีเพิ่มเติม นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย
ตามที่อาจารย์ท่านนิมิตเห็นนะครับ
ใช่
ความสูงท้าวเวสสุวรรณประมาณ3.30 เมตรนะครับ แล้วก็ทางโรงงานปั้นเนี่ยจะมาส่งที่วัดหนองนกยูงแห่งนี้วันที่ 20 กุมภาพันธ์ พอส่งวันที่ 20 ปุ๊บ เราก็จะมีงานบวงสรวงเกิดขึ้นวันที่ 27 กุมภาพันธ์วันอาทิตย์นะครับ ก็ใครที่
ใครที่อยู่ใกล้เนาะ
ใกล้หรือว่า
อยากสะดวกอยากมา
สะดวกอยากมาร่วมนะครับวันที่ 27 กุมภาพันธ์เวลา 9 โมงเช้านะครับจะมีพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณที่วัดหนองนกยูงแห่งนี้ซึ่งข้างหลังเนี่ย จะเห็นว่าช่างตอนเนี้ย ทำแท่นและทำแท่นก่อนนะฮะเพราะว่าบริเวณนี้จะเป็นบริเวณ วิหารท่านเจ้าวาด
อ่า
รูปแรกที่เรามาถ่ายกันวันแรกหลวงพ่อจ้อยกับหลวงพ่อเทียนก็น่าจะได้บารมีของทั้งสองท่าน มันก็เรียกอะไรทำให้ โครงการของเราอ่ะ
ลุล่วงสำเร็จไป
สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับทีนี้ก็เหลือแค่งานบวงสรวง แล้วก็ในส่วนของการทำบุญน่ะใครจะทำบุญเพิ่มเติม
ใช่
ก็ขึ้นเบอร์บัญชีให้เหมือนเดิม
ก็ยัง ทำได้เรื่อยๆยังต้องบูรณะแล้วก็ทำอีกหลายอย่าง
แล้ววันที่27เรามีเซอร์ไพรส์
ต้อง
ติดตาม
คอยติดตาม
ติดตามเนาะต้องติดตามพวกเราดูว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไร
คือเราอยากให้มาร่วมบุญกันร่วมงานกันให้เยอะๆ
ค่ะ
นะครับในวันบวงสรวงก็พิธีก็จะไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับแต่ก็ทำเท่ากับที่งบประมาณที่หลายคนร่วมบุญกันมา
ใช่ใช่
แล้วเราก็อยากจะบอกว่าโครงการ เขาเรียกอะไรดี
กองบุญ10 บาท
กองบุญ10 บาทของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จ มีบางวัด ทักมาหานะครับว่ามาช่วยบอกบุญ ให้กับวัดนั้นวัดนี้ ก็เดี๋ยวเราจะ ต้องบอกพิจารณาเอาตามความเหมาะสม แล้วก็ตามที่เราจะเดินทางกันไปได้เนาะ
ตามที่เราพอไหว
ถ้าเขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์เรา
ก็จะได้เจอกัน
มีตรงกันนะฮะ เราก็ เรียกอะไรอ่ะก็อาจจะมีการสร้างท้าวเวสสุวรรณองค์ที่2เกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องฝากทุกคนติดตามช่องของเรานะครับ
คอยติดตาม แล้วก็ร่วมบุญกับพวกเรา
แต่แบบดีใจกับทุกคนเนาะที่เขาโอนกันมาบางคนก็คือ10
ใช่ใช่
บาทเนี่ยเวลาพูด10 บาททำไมต้องขนลุก10 บาทหรือว่าใดๆก็แล้วแต่
3 บาท เมื่อกี้อาจารย์บอกก็คือเราก็จะเห็นยอดแบบ3 บาท9 บาท10 บาทโอ้โหแบบมันจำนวนคนเนี่ยร่วมบุญในครั้งนี้
แล้วก็ไหลรวมกันมาเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่
ใช่
หลายหลายพันคนจริงๆผมก็ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยผมก็ขอให้บุญกุศลที่เราร่วมทำกันในครั้งนี้นะครับส่งผลให้
ทุกท่าน
ท่านและกับครอบครัวของท่านเนี่ยพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับก็เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็
อ่า
มีโชคตลอดปีนะครับแล้วก็ถ้ามีบุญสัมพันธ์เราจะได้ร่วมสร้างท้าวเวสสุวรรณองค์ที่2กันแต่จะเป็นวัดไหนนั้นเดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตกันให้ดูสั้นๆว่าโครงการแรกครั้งแรกของพวกเราเองประสบความสำเร็จขอบคุณทุกท่านที่ไว้เนื้อเชื่อใจพวกเราแล้วก็ร่วมบุญกันในครั้งนี้นะครับพบกันใหม่ ในวันไหนดีในวันบวงสรวง
บวงสรวง
บวงสรวง
วันที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับอย่าลืมนะครับคอยติดตาม ใครที่มาได้ก็มาร่วมกันนะครับวัดหนองนกยูงแห่งนี้ search ใน Google เลยนะครับวัดหนองนกยูงตำบลตลุกดู่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีและส่วนที่ เป็นแฟนรายการของ The Ghost Secret เนี่ย มาอุทัยธานีก็ส่วนใหญ่ก็จะไปวัดทับหมัน
ใช่ค่ะ
จากวัดทับหมันมาวัดหนองนกยูงเนี่ยประมาณ50 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ถือโอกาสมาเที่ยวอุทัยไปในตัวเนาะวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับมาร่วมบุญร่วมบวงสรวงด้วยกันวันนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตกันให้ดูเรื่อยๆนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ